One News ตรงไปตรงมา
หน่วยงานด้านการท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่และชาวจีนเชื่อนะครับว่าการให้คำแนะนำและทำความเข้าใจกับนักท่องเที่ยวจีนให้เข้าใจถึงขนบธรรมเนียมประเพณีและวิถีชีวิตของชาวบ้านในประเทศไทยจะช่วยแก้ไขปัญหาพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมที่ส่งผลต่อความขัดแย้งทางวัฒนธรรมได้นะครับที่สำคัญไม่ควรเหมารวมนักท่องเที่ยวชาวจีนว่ามีปัญหาทั้งหมดเพราะไม่เป็นผลดีกับธุรกิจการท่องเที่ยวของประเทศไทยเราจะติดตามเรื่องนี้จากคุณวีรยุทธ์วิริยะสัจจิตซึ่งวันนี้เสนอเป็นตอนสุดท้ายครับ
ไม่ได้มีแต่นักท่องเที่ยวชาวไทยที่นิยมใช้มือลูบฆ้องเพื่อความเป็นสิริมงคล นักท่องเที่ยวต่างชาติก็ทำเช่นกัน แต่สำหรับฆ้องวัดพระธาตุดอยสุเทพติดป้ายห้ามลูบฆ้องเป็นภาษาไทย เพราะจะทำให้ชำรุดเสียหาย แต่นักท่องเที่ยวที่ไม่เข้าใจภาษาไทยจึงฝ่าฝืนข้อห้ามนี้ ดูผิวเผินนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เหมือนชาวจีนแทบแยกไม่ออก ที่ระยะหลังมานี้ถูกกระแสโจมตีว่าพฤติกรรมหลายอย่างไม่เหมาะสม แต่ที่จริงแล้วเป็นชาวเกาหลีที่ไม่มีมัคคุเทศก์มาดูแลให้คำแนะนำ นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ให้ความเห็นว่า ไม่ควรเหมารวมนักท่องเที่ยวที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมเป็นชาวจีนทั้งหมด หลายครั้งไม่มีการตรวจสอบข้อเท็จจริง แต่ก็เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์นักท่องเที่ยวจีน จนส่งผลกระทบด้านลบต่อธุรกิจท่องเที่ยวเชียงใหม่
อย่างกรณีไปเตะระฆังเนี่ย ก็ไม่ได้มีการสรุปทางกฎหมายชัดเจนว่าเป็นนักท่องเที่ยวจีน แต่มีคลิปวิดีโอแต่ก็ไม่รู้เป็นชนชาติใด
ซีฟ่านพาเพื่อนสมัยประถมศึกษามาเที่ยวเชียงใหม่ครั้งที่2ด้วยตัวเอง ก่อนมาเขาศึกษาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตถึงข้อห้ามต่างๆ เพราะทราบว่านักท่องเที่ยวจีนสร้างปัญหาให้ประเทศไทย เขาชอบคนเชียงใหม่เพราะมีอัธยาศัยดี ขายสินค้าไม่แพง ปี 2557 มีนักท่องเที่ยวจีนมาเที่ยวเชียงใหม่ประมาณ 500,000 คน มากที่สุดในบรรดานักท่องเที่ยวต่างชาติ ความแตกต่างระหว่างวัฒนธรรมจีนกับวัฒนธรรมล้านนาที่ยาวนาน 719 ปีอาจกระทบกระทั่งกันบ้าง
เพราะเขาก็จะไม่มีคอนเซ็ปต์
ซินชงหลิงนักศึกษาจีนคณะรัฐศาสตร์มหาบัณฑิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ที่ว่า ต้องเป็น มาถึงที่เชียงใหม่แล้วต้องเป็นไกด์
ขอให้คนไทยเข้าใจนักท่องเที่ยวจีน เพราะจีนเพิ่งเปิดประเทศมา 40 ปี เคยชินกับวัฒนธรรมเดิมที่เข้มแข็ง แต่ยอมรับว่าบางส่วนก็มีปัญหา
ก่อนที่เปิดประเทศเนี่ยคือ คนจีนเขาใช้ชีวิตอยู่ภายใต้ ระบบคอมมิวนิสต์แบบส่วนกลางคือรัฐบาลเขาจะมี power มากก็เลยเขาสามารถควบคุมราคาเขาไม่ให้ ชาวจีนมีการค้าขายก็เลยเวลาอยากได้อาหารก็ต้องไปขอจากรัฐบาลเวลาไปเอาอาหารเนี่ย คือส่วนมากก็ต้องไปเยี่ยมไปเยี่ยมชิงคือ ในสมัยนั้นถ้าเกิดว่าใครเข้าแถวแล้วสุดท้ายก็จะอาหารหมด ก็น่าจะนิสัยแบบนี้ส่วนหนึ่ง
<laughs> ภาพยนตร์ Lost in Thailand ได้จุดกระแสเชียงใหม่ฟีเวอร์ทำให้การท่องเที่ยวเชียงใหม่ขยายตัวอย่างมาก เฉพาะปี 2557 สร้างรายได้จากธุรกิจท่องเที่ยวกว่า 63,000 ล้านบาท ในงานสัมมนาเรื่องสิ่งที่ควรทำหรือไม่ควรทำเมื่อมาเที่ยวประเทศไทย โดยการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ ได้ข้อสรุปให้โบราณสถานสำคัญ เช่นวัดเจดีย์หลวง วัดบุปผาราม วัดพระสิงห์ และวัดเจ็ดยอด เก็บเงินค่าเที่ยวชมจากนักท่องเที่ยวต่างชาติ 20 บาท เพื่อดูแลความสะอาดและติดป้ายภาษาจีน แต่ข้อเสนอนี้อาจเป็นอุปสรรค เพราะที่ประเทศจีนไม่มีการเก็บเงินค่าเที่ยวชมวัด แม้ว่าหลายประเทศจะเก็บค่าเที่ยวชมวัดก็ตาม วิรยุทธ์ วิริยะสัจจิตรายงาน
One News ตรงไปตรงมา